ตอน2รู้เขา เทียบรู้เรา เมื่อพารายังมิอาจยกดาบเพื่อพิฆาต แต่ควรยกใจขึ้นไว้เพื่อพิชิต การเผชิญหน้ามิอาจทำลายเพียงร่างแห่งผองชน แต่อาจล้มล้างทั้งแผ่นดินโดยมิต้องออกศึก ด้วยเหตุใจเขลาเบาปัญญา ขาดอย่างรู้ถึงอำนาจธรรมแห่งผู้มาเยือน จารึกของอุสมาเทวี เดือนอัสดามาสฤดูวันสา ข้าขอจารึกถ้อยคำเหล่านี้ไว้มิใช่เพื่อกล่าวโทษผู้ใด หากแต่ว่าเพื่อให้ผู้ที่มาภายหลังเข้าใจว่า ก่อนพาราจะถูกบีบจำต้องเลือก ใจของหมู่ชนได้ถูกทดสอบแล้ว ไม่ว่าประการใด ฝนตกต้องผืนดินมิขาดสายไปทั่วถิ่น เสียงฝนกลบเสียงวิหก กลบสรรพสำเดียง เยี่ยงฟ้าพึงประสงค์ให้พารารับฟังโดยจำเพาะถึงเงาแฝงเร้นภายในแห่งตัวตน ณท้องพระโรงแห่งพีชปุระ ยามเช้าในวันนั้นมิได้ส่งเสียงอึกทึกอื้ออึง เสียงค้องยังลั่นไปตามทำนองของห้วงโมงยาม ม่านโปร่งดิ้นทองผืนเดิมยังถูกแต่งห้อยร้อยไว้ณตำแหน่งเดิม แต่ทุกสิ่งถูกชั่งตวงน้ำหนักใหม่ โดยมิได้เอื้อนเอ่ยอันใดออกมา ข้านั่งอยู่บนตั่งตามฐานาตามนามตามกำเนิด อุสมาเทวี ในยะว่า แสงอันอบอุ่นแห่งราชาเจ้า มหาสีเทพสัจจา และพระนางกุสุมาลาวัน อัครชายา ในยามนั้นต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ท่วงทาของข้าหาใช่ผู้ปกครองเวียงพารา หากแต่ด้วยเพียงท่าทีของผู้สดับฟัง สายตาของข้าแลไปยังเหล่าขุนนางก้มหน้านิ่งประหนึ่งวิตกอยู่กลางความเงียบมิอาจเอ่ยวาจาใดก่อเป็นรอยด่างเปื้อนต่อชะตาเบื้องหน้า ข้าชำเลืองเหลือบไปแลผู้บำเพ็ญพรตคงช่างตวงถ้อยคำที่จักเลือกกล่าว และมิอาจเลือกกล่าว ผู้ทรงศีลพินิจแผนภูมิพื้นที่ที่ถูกคลี่ออกกลางศิลา สายตาทอดลงเพื่อเทียบเส้นทางที่ยังไม่มีผู้ใดลากเพิ่ม เสียงเล่าอ้างจากทิศบูรพา เสนาบดีผู้หนึ่งสำเนียงเอ่ยอย่างระวัง แม้ถ้อยคำแหบเบา แต่ผนังโดยรอบท้องพระโรงสะท้อนทุกวาจาที่แถลง ข้ามิได้พยักหน้า เพียงวางมือบนตัก นิ่งพอให้ถ้อยคำของเขามิอาจสร้างให้ตระหนกหวั่นไหว อีกผู้หนึ่งกล่าวเสริม เจ้าทรนงเพิ่งเสร็จศึก กองทัพได้ดำเนินผ่านศรีเสมาแล้ว และจักพักทัพที่เราณพีชปุระก่อนข้ามภูรัตนา ไม่มีผู้ใดกล่าวว่า เหตุใด และนั่นคือหนักหนา ท่วมท้นใจ หาใดปาน ข้าหันแลไปยังนักพรตผู้เฒ่า และเอ่ยถามด้วยเสียงเรียบนิ่ง ท่านเห็นเป็นเช่นไร นักพรตก้มศีรษะก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่ผ่านการชั่งตวงแล้วด้วยพินิจไตร่ตรองนานพอสมควรแก่การ จึงกล่าวตอบว่า ผู้ถืออำนาจย่อมไม่เดินทางมาโดยไร้เหตุ ดังนั้นไซเราจำต้องถามมิใช่ว่าเขาจะทำสิ่งใด แต่คือเขายังขาดสิ่งใด ถ้อยคำประหนึ่งเห็นพ้องในท้องพระโรง ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ ไร้ซึ่งเสียงทัดทาน แต่ทุกคนเริ่มเทียบทาน เทียบกำลังทัพกับกำลังศรัทธาของหมู่ชน เทียบศัตรากับพิธี เทียบกฎกับหัวใจแห่งพารา ข้าหลับตาลงชั่วครู และรู้ดีว่าพีชปุระ พาราแห่งนี้ยืนอยู่ได้ด้วยเหตุใด มิใช่ด้วยกำแพงหนาดั่งประการวิเศษ แต่ด้วยเหตุแห่งความเชื่อและศรัทธาว่า แผ่นดินนี้ฟังเสียงหมู่ชน ยามบ่ายเสียงเล่าอ้าง เริ่มหนาขึ้นมิใช่ด้วยสรรพสำเนียงลือลั่นสนั่นดัง แต่ด้วยมิอาจมีผู้ใดทัดทานหรือเห็นต่างแห่งเหตุ เล่าลือกันด้วยอ้างว่า เจ้าทรนงมิพึงกล่าววาจาให้มากความพร่ำเพรื่อเกินนัยยะ แต่ทุกถ้อยวลีอาจทำให้ผู้ฟังจำต้องย้อนพินิจต่อถ้อยคำของตนเองอีกคราว และยังว่ากันว่า พระองค์มิได้ยกดาบขึ้นพร่ำเพรื่อ แต่เมื่อยกคราใดย่องยกเพื่อให้คนนั้นมิกล้ายกได้อีก นัยยะนี้มิจำต้องกล่าวย้ำ พึงแลเห็นแล้วว่าบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งไพศาลีผู้นี้ จริตคงโหดร้ายสักเพียงใด ข้าฟังแล้วเทียบกับสิ่งที่เห็นในเวียงแห่งตน พาราที่ผู้คนกล้าถาม กล้าเห็นแย้ง และเชื่อว่าผู้ปกครองต้องให้ถ้อยแถลงจนหมู่ชนได้แจ้งใจ หากพระองค์มาเพียงพักทัพ ข้าเอ่ยขึ้นกลางที่ประชุม เราจะต้อนรับตามพิธี แต่หากมาเพื่อวัดใจของหมู่เรา เราจะต้องนิ่ง ความนิ่งนั้นมิใช่การก้าวเพื่อถอย แต่คือการก้าวตั้งหลักเพื่อพินิจและเผชิญหน้าด้วยขุมแห่งปัญญา เลือกทองดันมิอาจเผยตัวตน ข้าเลือกด้วยใจมั่นแล้วจักมิอาจออกไปเผชิญซึ่งหน้าได้ ข้ามิอาจพึงใจรับขวัญพระองค์ ข้ากล่าวจงใจหลบเลี่ยง มิอาจอยู่ในพิธีรับรองประโลมขวัญ แต่คราแรก ข้าขอเพียงอยู่ในวงนางรำ น้อมถวายสู่ขวัญ เสนาบดีผู้หนึ่งชะงักทักท้วงข้าลั่นกลางท้องพระโรง พระธิดา ข้าเอ่ยด้วยจิตตั้งมั่น หากพระองค์มาเพียงอำนาจ เขาจะมองหาผู้มีตำแหน่ง หากพระองค์มาเพื่อเหตุอื่น เขาจะมองหาผู้มีใจ การเลือกซ่อนตนไม่ใช่การถอย หากเพียงเฝ้าดูว่าเขาจะก้าวเข้าหาพาราแห่งนี้ด้วยเหตุใด วันต้อนรับทัพ ครั้นตะวันบ่ายคล้อยเข้าสู่ยามสนธยา คราจวนพลบค่ำจึงได้เริ่มเบิกพิธีแห่แหนต้อนรับครบจบทุกท่วงวาระ อันอาจกล่าวได้ว่าสมพระเกียรติยศสูงสุด เสียงประโคมมโหรีดังสนั่นก้องทั่วทั้งเวียงพารา แต่ในบัดนั้นทุกจังหวะงดงามแห่แหน ประหนึ่งเทพอำนวย กลับกลายเป็นห้วงอึดอัด ขัดข้อง และเขม็งเกลียว ด้วยการปล่อยเชลยศึกให้เป็นที่โจทย์ขานนำขึ้นประจานให้ทั้งเวียงพาราเข้าใจความในแห่งไพศาลี ตัวตนที่ผู้ถืออำนาจแสดงให้ประจักษ์ให้ผู้คนทั้งพาราได้จดจำ เหตุแห่งขัดขืนย่อมส่งผลแห่งปลายทาง ประหนึ่งให้ผู้คนได้ตื่นตระหนกและหวาดหวั่นครันครามแห่งอำนาจนั้น หลังม่านบนตำหนักข้ารั้งชายม่านขึ้นสายตาไล่แล เรื่อยยงมาจนถึงลานหน้าประตูพารา หลังม่านนี้คือตัวตนด้วยฐานะแท้จริงของข้า แล้วสายตาข้าจึงมาสะดุดลงที่บุรุษผู้หนึ่ง ร่างกายกำยำสูงสง่า เสียงดังสนั่นต่อหน้ากองทหารนับร้อยที่เรียงรายอยู่นอกประตูเวียง เจ้าทรนงแห่งไพศาลี บุรุษผู้ทรงพละ ท่วงทาแห่งจังหวะการยืน การก้าวเดิน การหยุด ทุกท่วงทาคือการประกาศนัยยะ ชัดถ้อยชัดความแห่งการแถลงไข และข้าได้เทียบการประกาศนั้นแล้ว อำนาจได้ก่อตัวแทรกซึมท่ามกลางความเงียบ สถานสะเทือนลงกลางใจของผู้คนในพีชปุระ ยามราตรีแห่งการผูกพันเพื่อไมตรีระหว่างสองพารา ข้าจึงจำแลงแปลงเป็นเพียงนางรำ เพียงรับใช้โดยหมายแฝงเร้นฟังทุกถ้อยวลี เฝ้ามองด้วยปัญญามากกว่าขยับเพื่อเผยตัวตน ช่วงจังหวะใกล้ระฆังหลั่นต้นแห่งยามสอง เจ้าทรนงหัวร่อเสียงดังสะท้าน แต่แววตานั้นล่ะ กลับเขม็งเล็งไปทั่วมิได้พึงสำราญตามท่วงทากิริยา แต่กลับสอดสายชำเลืองมายังข้าอยู่หลายครา เวียงแห่งนี้สงบดี เขาเอ่ยกับทหารอารักขาเฝ้าอยู่ไม่ห่าง ผู้นี้คงไม่ใช่ทหารสามัญธรรมดา คงมีบทบาทใหญ่หลวงต่อการนำทัพคราวนี้ ข้าจดจำทุกนัยยะใต้ถ้อยคำเหล่านั้น เพื่อเทียบในภายหลังว่าเขาหมายถึงอันใด สงบด้วยพึงยินยอม หรือสงบโดยแผ่นดินยังทรงและดำรงไว้ ปลายแห่งจารึกจากดวงจิตข้า ข้าบันทึกตามแต่ที่ได้เห็นและได้ฟังมิใช่เพื่อกล่าวโทษต่อผู้ใด แต่เพื่อสำเนียกต่อใจข้าเองว่า ในการเผชิญหน้ากับอำนาจ ข้อสำคัญมิใช่เพียงรู้ว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด แต่คือได้เรียนรู้ว่าเรามีส่วนแข็งแกร่งหรือไม่ปานใด ผู้ที่รู้เขาแต่ไม่เคยเทียบรู้เรา ย่อมแพ้พ่ายนับแต่ครายังไม่ได้เริ่มศึกดังนั้นแล